ไม่ต้องถึงร้อยหรอกครับ
เราค่อยๆเข้ากันนะครับ
ข้าคนเดียวก็ไหว
วันนี้พี่ทิมก็ตั้งใจมาพบพวกเรานะครับถ้าใครมีปฏิทินก็ชิงปฏิทินได้นะครับที่นี่เป็นที่แรกที่พี่ทิมมาร่วมถ่ายรูปนะครับในการแจกปฏิทินนะครับ
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับผมไม่ได้กินหมดแล้ว
เดี๋ยวได้ งั้นตรงนี้
ไม่ให้แทรกกันนะไม่แทรกกันก็คือถ่ายแล้วมันจะไม่เสร็จแล้วค่อย
ไม่เป็นไร
หมดแล้วครับพี่หมดแล้ว
เปิดครับกล้องนะครับ
เพิ่มเวลาให้เขาสามนาทีโอเค
ขวาขวาก่อน
ประชาชนด้านหลังรอสักครู่นะคะใจเย็นๆนะ ไม่ถ่ายแน่นอนนะคะ
ดูแล้วพอมีเวลา
ใครใครมาเป็นกลุ่มเนี่ย เข้ามาเป็นกลุ่มเลยนะจะได้เร็วๆนะคะ
ไม่แน่นอนเพราะเวลามันไป
เอาโอเคค่ะ
พูดอย่างนี้หนึ่งสองสามแล้วพอไม่ได้ ไปครับ โอเค ครับครับ
อันนี้เลยค่ะ
หนึ่งหนึ่งสองสาม ครับ ครับครับ
เข้ามาเป็นกลุ่มนี้รวมเข้ามาเลยนะคะ
เข้ามาตรงนี้ด้วยกัน
ใครมาด้วยกันนะครับอย่างที่แจ้งไปตอนแรกนะครับใครมาด้วยกันย้ำนะครับถ่ายด้วยกันเลยนะครับผมเพื่อความรวดเร็วของเรานะครับ
ตรงนี้ไม่ใช่
ด้านนี้ค่ะด้านนี้ค่ะด้านนี้ด้านนี้ค่ะด้านนี้ค่ะด้านนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสามครับ
ได้รูปหนึ่ง ได้รูปบัตรได้ไหม
หนึ่งสองสาม ครับขอบคุณนะครับเชิญเลยครับพี่
เพื่อความรวดเร็วนะคะเปิดกล้องรอกันไว้เลยนะคะมาถึงแล้วยื่นให้เจ้าหน้าที่ของเราถ่ายได้เลยนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะ
ครับ เดี๋ยวเราออกเลยครับที่ออกเลยครับเร็วหนึ่งครับ หนึ่งสองโอเคได้แล้ว ครับก็ได้นะยังเซ็นไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
ฝากไว้ที่นครปฐมเดี๋ยวมาเซ็นให้ใหม่ครับครับครับ
ทุกท่านนะครับต่อแถวอยู่นะครับ
ขอความร่วมมือนะคะ ด้วยกันเป็นกลุ่มนะคะ
หนึ่งสองขอขอไปด้วยนะเดี๋ยวมาฝากไว้ที่สำนักงานนครปฐมเดี๋ยวเซ็นให้นะ
โอเคกดดูนะเดี๋ยวส่งกล้องให้น้องด้วยนะ ได้แล้วครับ
โอเคครับ
แล้วส่งกล้องให้น้องโอเคครับให้น้องไว้ตัวแม่ออกไปให้น้องไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวพ่อพ่อ
แล้วแล้วแต่ถ่ายรูปบรรยากาศงานเรียบร้อยแล้ว
ถ้ามาเป็นครอบครัวถ่ายเป็นครอบครัวเลยนะครับ
ขอความร่วมมือนะคะถ้ามาด้วยกันนะคะเป็นครอบครัวเป็นกลุ่มเพื่อนก็เข้ามาถ่ายพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ